โฟตอนมิกเซอร์ รถโม้ปูนพลังสูง ห้องโดยสารกว้าง ใช้เครื่องยนต์คัมมินส์ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า มี Flywheel พี ที โอ ติดตั้งสำเร็จรูปจากโรงงาน รูปแบบการเข้าเกียร์แบบ Double H ใช้เกียร์ Fast เก้า Speed พร้อมเกียร์ทดพิเศษ พร้อมระบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกเมื่อเหยียบเบรกบนถนนลื่น ระบบรองรับน้ำหนักแบบแหนบแผ่นซ้อนหลายชั้น มีไว้สำหรับรองรับถนนขรุขระ เหมาะสำหรับวางตัวถังโม้ปูนและดัม เพราะทุกวินาทีของการทำธุรกิจของลูกค้านั้นมีค่า เราจึงมีผู้เชี่ยวชาญเพื่อแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว นี่คือความใส่ใจลูกค้าจากเรา โฟตอนพร้อมที่จะทำงานหนัก และยืนยันที่จะเดินเคียงข้างเจ้าของธุรกิจ พัฒนารถบรรทุกประกอบในประเทศไทย เพื่อตอบสนองความต้องการการใช้งานมากยิ่งขึ้นในอนาคต โฟตอน Work harder for you.